อย่างนี้พี่ไม่รู้จักเลยใครชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
คนนี้เฮเดนครับ
อ๋อ
คนนี้โจชัวครับ
วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ย
มา ถ่ายโฆษณาครับ
โฆษณาอะไรรู้ไหมเอ่ย
เอเดน
หลอดไฟครับ
นี่หลอดไฟอะไรครับ
หลอดไฟ หลอดไฟไม่รู้ครับ
<laughs> แล้วก็สนุกไหมครับวันนี้ถ่ายสนุกไหม ถ่ายโฆษณาชิ้นแรกเลยหรือเปล่า
ไม่ครับเหนื่อย
จริงเหรอ
ใช่น่าจะเหนื่อยมากด้วยครับ
อะอะไรนะครับ
น่าจะเหนื่อยมากเหนื่อยมากแต่อยากกลับไปเล่นเกม
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็จับพี่ไม่ทันนะดิ
อ๋อ ทีนี้เนี่ยเราจำได้ยังว่าวันนี้เรามาถ่ายโฆษณาอะไร
โฆษณา L L
แอน
L U A S L E นี่ครับท่าน L N E
อ่ะ
L N E ครับ L N E ครับ
อ่า
L N E นี่ L ไฟครับ
หลอด
N E นี่ครับหลอดไฟครับ
L and E D ยังไง
L E D ครับบายบายบายครับมา